สวัสดีครับเพื่อนๆข่าว Bitkub อัปเดตวันนี้นะครับ แจ้งเปลี่ยนที่อยู่กระเป๋าฝากคับใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกรานะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนื่องจากมีการปิดปรับปรุงระบบฝากถอนเหรียญ Bitkub Coin นะครับในวันที่ สิบแปด นะครับ ท่านกรณีท่านมีที่อยู่กระเป๋าครับ ก่อนที่จะปิดระบบปรับปรุง ท่านจะต้องกดสร้าง address ใหม่ ภายหลังจากการปรับปรุงระบบสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็คือวิธีการกดทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันนะครับ มันจะมี notification แบบนี้แจ้งมานะครับ วิธีการนะครับให้เราแตะไปดูนะครับ เขาจะบอกวิธีการทำนะครับ เข้ามาอ่านรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ วิธีการสร้างนะครับ เขาจะให้เรานะครับ นี่นะครับ จะมี notification เนี่ยเด้งมาที่หน้าแรกแบบนี้ทุกครั้งเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยทำตามที่เขาบอกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ทำนะครับ ให้เราไปทำนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ เลือกที่คำว่า wallet เมื่อกี้นะ ไปที่หน้า wallet ก็คือกระเป๋าของเรานี่แหละนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่เหรียญนะครับ เหรียญที่ต้องการที่จะทำการฝากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของ Ethereum นะครับ อี อาร์ ยี่สิบ นะครับ เอ่อ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยเนาะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ โดยการที่เรานะครับ กดที่สร้าง address นะครับ เห็นไหมมันจะมีวิธีการทำเนี่ยอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่กระเป๋าของเรานะครับ ให้เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ผมจะไปหาเหรียญนะครับ ที่เป็นของ Ethereum นะ หรือว่าสร้างกระเป๋าหรือสร้างเหรียญนะครับ เดี๋ยวแตะที่ dot ดูซิ อ๋อ dot ผมทำไปแล้วเนาะ อ่า เลื่อนมา จี แอล เอ็ม นะครับ แตะเห็นไหมมันจะมีคำว่าสร้าง address ให้เพื่อนเนี่ยทำการสร้าง address โดยการแตะทีเดียวนะครับ มันจะมี address เด้งขึ้นมา ทีนี้ก็แตะที่ address ปุ๊บ เห็นไหม address ก็คือที่อยู่ของเหรียญเนี่ยปรากฏอยู่ในนี้นะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีที่อยู่ของเหรียญเนี่ยไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆก็ไปแตะที่ address นะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่เรามีนะครับ ไปแตะให้หมดนะ เพื่อให้เหรียญเนี่ยมันมีที่อยู่ในการรับฝากเหรียญนะครับ มันจะขึ้นให้สร้าง address แบบเนี้ย ตามที่ผมอ่านนะครับ ก็คือเข้าใจง่ายๆ คือกรณีที่ท่านมีที่อยู่กระเป๋าครับ ก่อนปิดปรับปรุงระบบนะครับ ท่านต้องกดสร้าง address ใหม่ภายหลังจากปิดปรับปรุงระบบสำเร็จนะครับ เข้าใจง่ายๆ ก็คือหลังจากวันที่ สิบแปด นะครับ ปรับปรุงระบบเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมากดแบบนี้นะครับ ให้ครบทุกเหรียญที่เราซื้อนั่นเอง ที่เราต้องการซื้อต้องการขายนั่นเองนะครับ หมายเหตุนะครับ ยอดเงินคงเหลือในครับ จะไม่ได้รับผลกระทบจากการสร้าง address ใหม่นะครับ สอง การเปลี่ยน address ไม่มีผลต่อการซื้อขายนะครับ และ สาม การใช้ address เดิมฝากครับของท่านอาจทำให้ธุรกรรมสูญหายได้ โปรดใช้ที่อยู่กระเป๋าที่สร้างใหม่เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก็เหมือนบังคับให้เราต้องสร้างใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็มาทำตามขั้นตอนในการสร้าง address ของกระเป๋าใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ